ครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียนะฮะวันนี้ก็จะพามาดูการเพาะปลากัดนะครับผมซึ่งบ่าวเดียก็เพาะไว้หลายคอกแล้วนะครับอันนั้นก็จะเป็นบ่ออนุบาลมันสองอัน นะครับส่วนอันนี้จะเป็น ที่ว่ามันฟักไข่อยู่นะฮะเดี๋ยว จะให้ดู นะครับผมก็ไม่อยากกวนมันมากนะฮะ เห็นไหมครับเห็นฟองขาวๆนี่ไหม นี่อันนี้คือลูกปลานะครับอันนี้คือไข่มัน นะครับ ไข่มันจะอยู่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่กับ ฟองขาวๆที่มันสร้างขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้ เป็นการเทียบ นะครับ ใครที่บอกว่าปลากัดจ้องตากันแล้วท้องถามว่าจริงไหมจริงครับ <coughs> อ่า จริงนะครับเพียงแต่ว่า อ่า มันจะเป็นท้องที่แบบว่าเป็นแค่ฟองไข่เฉยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวบ่าวเดียอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงปลากัดจ้องตากันแล้วท้อง นะครับ อ่า ตัวในแก้วนี้จะเป็นตัวเมียนะครับนี่ตัวเมียไม่ทราบว่ามองเห็นไหม นะครับเพราะว่ามัน นี่นะฮะนี่คือตัวเมียนี่นะครับ ตัวเมียสีแดง อ่านะครับอันนี้คือตัวเมีย ส่วนตัวผู้จะอยู่ ว่ายอยู่ในนี้แหละแต่ไม่รู้อยู่มุมไหนน่าจะอยู่ใต้ใบตองนี้ นะครับ อ่า ถามว่ามันจ้องตากันแล้วท้องได้ยังไงนะครับผม คือ ปลากัดตัวเมียเนี่ย พอเขาถึงฤดูผสมพันธุ์นะครับหรือว่าช่วงวางไข่นะครับ ถ้าเราเอามาใส่กับตัวผู้แบบนี้ นะครับ ถ้าเราปล่อยใส่กันเลยเนี่ยมันจะกัดกันนะครับดังนั้นจะต้องเทียบกันก่อน นะครับเทียบกันก็คือให้เอาตัวเมียมาใส่ในแก้วแบบนี้นะครับหรือว่าภาชนะอย่างอื่นก็ได้ นะครับแล้วก็ให้ตัวผู้อยู่ด้านนอกนะครับ ให้เขาทำความรู้จักกันนะครับผม เหมือนกับว่าขังใส่กันน่ะ เออขังใส่กันให้มันแบบว่า สนิทสนมกันก่อนนะครับ แล้วตัวผู้ จะก่อวอร์ดนะครับ วอร์ดก็คือฟองน้ำแบบนี้ นี่ อันนี้คือวอร์ด เขาเรียกว่าวอร์ดปลานะครับวอร์ดปลากัด อ่าถ้าเป็นตามธรรมชาติ มันก็จะ สร้างตามแบบว่าใบยงใบหญ้าผักบุ้งอะไรอย่างนี้ นะครับแต่ว่าบ่าวเดียเลียนแบบธรรมชาติก็คือหาอะไรที่มันลอยได้นะครับเช่นไอ้ใบตงใบตองอะไรเงี้ย นะครับหรือว่าเป็นใบไม้อะไรก็ได้นะเอามาให้มันลอยน้ำนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ก่อวอร์ดแบบนี้ อ่าอันนี้คือปลาเพศผู้ เขาต้องการที่จะผสมพันธุ์เขาก็จะก่อวอร์ดไว้แบบนี้นะครับเพื่อที่ เวลาได้ไข่ตัวเมียแล้วเนี่ยเขาจะเอามาใส่วอร์ดไว้นะครับผมอันนี้ตัวผู้ออกมาแล้วนี่ขาวๆเนี่ย นะครับนี่เขาก็จะว่ายวนตัวเมียอยู่แบบนี้นะครับนี่ อ่ะ นะครับ ตัวผู้มีหน้าที่ก่อวอร์ดส่วนตัวเมียมีหน้าที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรสร้างไข่ นะครับ ตัวเมียเขาจะสร้างไข่ สมมุติว่าถ้าตัวเมียอยู่เฉยๆเราเลี้ยงเดี่ยวๆอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ไม่สร้างไข่ อ่าเขาก็จะไม่สร้างไข่จะไม่ทำอะไรเลยเขาก็จะปกติเลย นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา เอาตัวผู้กับตัวเมียมาอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ ตัวผู้เขาก็จะก่อก่อวอร์ด ส่วนตัวเมียเขาก็จะสร้างไข่ขึ้นมาในท้องเป็นไข่ เม็ดเล็กๆนะครับสีขาวๆนี่แหละครับสาเหตุที่แบบว่าทำไมจ้องตากันแล้วปลาท้องนะครับ จริงๆมันก็ถามว่าท้องไหมก็ท้องนั่นแหละฮะมันก็สร้างไข่เพียงแต่ว่าเป็นเป็นไข่ที่ยังไม่มีปฏิสนธิ กับ ตัวผู้นะครับก็จะเป็นไข่แบบไข่เปล่าๆครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะพอหลังจากที่ เราเทียบกันประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วนะครับเราก็จะปล่อยตัวเมียใส่กันเลย นะครับปล่อยตัวเมียใส่กันเลย ตัวผู้ก็จะรอรอจนกว่าตัวเมียจะ มีไข่เต็มท้องนะครับ พอตัวเมียมีไข่เต็มท้องเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัวผู้ก็จะมา รัดตัวเมียหรือว่าก็ไล่ต้อนตัวเมียเนี่ยไปอยู่ใต้ ไปอยู่ใต้วอร์ด ที่ฟองน้ำที่ตัวผู้ก่อไว้สร้างไว้เนี่ย ไปอยู่ด้านล่าง นะครับแล้วตัวผู้ก็จะทำการรัด นะครับแบบว่า โค้งโค้งลำตัวบิด บิดรัดตัวเมียน่ะให้แบบว่าประมาณว่ารีดไข่ตัวเมียออกมานะครับไข่ตัวเมียก็จะเป็นไหลออกมาลื่นๆๆๆเลยสีขาวๆ นะครับ ตัวผู้ก็จะในระหว่างนั้นแหละฮะตัวผู้จะคาบ คาบเอาไข่ ของตัวเมียที่ไหลลงมาตามน้ำเนี่ย ไหลลงมาด้านล่างเนี่ยตัวผู้ก็จะคาบเข้าไปในปากแล้วก็ทำปฏิสนธิ อาจจะเป็นน้ำเชื้อหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ผสมกันกับไข่แล้วก็จะเอาไข่เนี่ยขึ้นมาฝากไว้ตาม ตามฟองน้ำเนี่ย นะครับ มันเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มากนะฮะ ตัวผู้ก็จะคาบไข่ขึ้นมาไว้คาบไข่ขึ้นมาไว้คาบไข่ขึ้นมาไว้ จนฟองน้ำเนี่ยกลายเป็นแบบว่า มันจะเป็นเม็ดขาวๆอยู่เกาะเต็มฟองน้ำเลย นะฮะ อันนั้นก็คือสำเร็จแล้วนะครับผม ก็คือรอฟักอย่างเดียว ทีนี้หน้าที่ของคนเนี่ยก็คือพอหลังจากเราเห็นเรามาเปิดดูแล้วเราเห็นไข่ เราก็จะเอาตัวเมียเนี่ยออก นะครับเอาตัวเมียออกเพราะว่าตัวผู้จะเป็นคนดูแลไข่ แล้วเขาก็จะหวงไข่นะครับ พอตัวเมียว่ายเข้ามาใกล้ไข่เนี่ยตัวผู้ก็จะไล่กัดตัวเมียให้ออกไปอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเมียออกนะครับเพื่อไม่ให้ได้รับบาดเจ็บ นะครับตัวผู้ก็จะเฝ้าไข่ จะใช้เวลาอยู่ประมาณนี้ประมาณเฝ้าไข่อยู่ประมาณสามวันนะครับ สามถึงสี่ วันก็จะเกิดลูกปลาเล็กๆออกมานะฮะ อ่าก็จะเกิดลูกปลาเล็กๆออกมานะครับผม คราวนี้ อันนี้เป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะครับสำหรับการที่ดูแลพ่อลูกอ่อน กับลูกปลาตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ เราก็จะยังไม่ให้อาหารนะครับ ประมาณ สี่วัน สี่ถึงห้า วันจนกว่าลูกของปลาเนี่ยจะว่ายน้ำอิสระนะครับ เพราะว่าช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกเนี่ยจะว่ายน้ำยังไม่ไม่แข็งนะครับ จะว่ายแบบมั่วซั่วเลย นะครับ บางตัวก็หลุดออกจาก ฟองน้ำจมลงไปด้านล่าง เพราะฉะนั้นเขาจะขึ้นมาหายใจไม่ได้นะครับ ตัวผู้นะครับก็จะมีหน้าที่ คาบนะครับ คาบลูกปลาตัวเล็กๆที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ย คาบขึ้นมาไว้ไว้ที่ฟองน้ำเหมือนเดิม นะครับเขาก็จะดูแลอยู่อย่างนี้ ยิ่งมีแบบหลายตัวเป็น ร้อยตัวสองร้อยตัวเขาก็จะว่ายทั้งวันนะครับ เพราะว่าตัวผู้ต้องแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ในการว่ายคาบลูกขึ้นมาไว้เนี่ย กว่าจะฟักเป็นตัวได้นะครับ กว่าจะแข็งแรงเนี่ยใช้เวลา สามสี่ วันเขาก็จะว่ายอยู่อย่างนี้นะครับว่ายขึ้นว่ายลงหยิบลูกขึ้นมาไว้ข้างบน นะฮะ ทีนี้ก็หลังจากอาทิตย์หนึ่งนะครับ ประมาณเจ็ดวัน เจ็ดวันก็ ลูกปลาก็จะว่ายน้ำอิสระแล้วนะครับ ก็จะเจอได้เต็ม ขอบบ่อนี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ บางคนก็ปล่อยให้ตัวผู้ดูแลลูกเลย แต่ว่าผมจะแยกออกนะครับ แล้วก็เอาตัวผู้ออกเลย เหลือแต่ลูกไว้ นะครับ ผมก็จะเอา อาหารเอาอะไรมาขุนเอานะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นการเทียบกันอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับบ่าวเดียถึงจะปล่อยเพราะว่าอันนี้เพิ่งจะเทียบนะ โอเค ลมมันแรงมากบ่าวเดียอยากจะเปิดให้ดูว่าไข่มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูรอดูไม่รู้จะเจอหรือเปล่า แต่ว่าลมมันแรงมากเลย อ่ะแป๊บหนึ่งนะ นี่ฮะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ยไข่ขาวๆเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือไข่นะครับ นี่ตรงกลางจอเนี่ย อันนี้คือไข่นะครับ อ่าจะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าฟองน้ำมันจะแตกบ่าวเดียขออนุญาตปิดก่อน ฮะเพราะว่าลมมันแรงมากเลย นะครับ ลมแรงมากทำให้ อ่าฟองน้ำแตก พอฟองน้ำแตกไข่ก็จะจมนะครับ ก็ลำบากตัวผู้ คาบขึ้นมาไว้อีก ถ้ามันคาบก็ดีไป ถ้ามันไม่คาบก็คือไข่ฟองนั้นก็เสียไปเฉยๆนะครับอ่ะโอเค ก็นี่คือธุรกิจเสริมของบ่าวเดียนะครับ ก็อิสระนะครับ พอหลังจากมันโตมามันอะไรมาก็เดี๋ยวขาย นะครับ ตอนนี้ก็บ่าวเดียก็ขายปลากัดเสริมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันรอบหน้าเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการทำ อ่าอาหารสำหรับเลี้ยงปลากัดนะครับ ว่าใช้เป็นอาหารแบบไหนอะไรยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเพาะนะครับผมอ่ะนี่นะครับเขาก็กำลังว่าย นะครับ ไม่รู้ว่าจะว่ายมากัดหรือว่าจะว่ายเข้ามารัดนะครับ อ่าเราจะปล่อยไว้อย่างนี้ ประมาณหนึ่งวันนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ